ประวัติของผู้วายชนม์ คุณสุวัฒน์ หล่ำบุตรหรือบิ๊กบั๊ก เกิดวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยเจ็ด ปัจจุบันอายุ ห้าสิบหก ปี เกิดที่ตำบลท่ายาง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี เป็นบุตรของคุณพ่อสวัย คุณแม่สาย หล่ำบุตร มีพี่น้องร่วมบิดามารดาสองคน คนแรก นายสุวัฒน์ หล่ำบุตร ผู้วายชน คนที่สอง นายสุวรรณ หล่ำบุตร ชีวิตครอบครัว ได้สมรสกับนางธนาหล่ำบุตร มีบุตรด้วยกันหนึ่งท่าน คือเด็กหญิงวิภาวี หล่ำบุตร ซึ่งได้ถึงแก่กรรมไปแล้ว การศึกษาของคุณสุวัฒน์ จบการศึกษาจากโรงเรียนท่ายางประชาสรรค์ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนท่ายางวิทยาระดับมัธยมศึกษา วิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีระดับอุดมศึกษา วิทยาลัยการช่างปทุมวันระดับอุดมศึกษา และวิทยาลัยครูเพชรบุรีระดับปริญญาตรี การทำงาน เริ่มจากการทำงานที่ธนาคารทหารไทยจำกัด บริษัทบางกอกสหประกันภัยจำกัด บริษัท เอส อาร์ โฟร์ แอนด์ Service จำกัด บริษัทโกลเลเซอร์จำกัด ซึ่งเป็นการทำงานใน ลักษณะของฟรีแลนซ์นะคะ แล้วก็คุณสุวัฒน์ หล่ำบุตร เป็นผู้ที่เคลื่อนไหว เป็นนักต่อสู้เรื่องสิทธิความเป็นคนเท่ากัน ร่วมกับขบวนการของคนเสื้อแดง โดยใช้นามปากกาว่า Bigbuff Konthai แล้วก็เข้าไปเคลื่อนไหวในเว็บบอร์ดที่มีการพูดถึงการเมืองในขณะนั้น ได้แก่เว็บพันทิป เว็บประชาไทย จนกระทั่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าคุณบิ๊กบั๊กเป็นผู้หนึ่งที่มีอุดมการณ์อันแรงกล้า หลังจากมีการยึดอำนาจเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เว็บการเมืองต่างๆถูกปิดถูกสกัดกั้น แต่ว่าไม่สามารถหยุดการเคลื่อนไหวของคุณสุวัฒน์หรือบิ๊กบั๊กได้ คุณสุวัฒน์หรือบิ๊กบั๊กก็ยังคงแสดงความกล้าหาญที่จะออกมาต่อต้านระบบอยุติธรรมในยุคนั้นต่อไป ด้วยการออกมาจัดรายการ นายแม่ม่านร่วมกับพี่คทาวุฒิซึ่งตอนนี้มาอยู่ในงานนี้ด้วยนะคะ แล้วก็รายการสามแยกปากแมวร่วมกับคุณโด่งอัตชัยอนันทเมธซึ่งตอนนี้กลายเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ที่ต่างประเทศ โดยที่คุณบิ๊กบั๊กเองไม่ได้มีความหวาดกลัวแม้แต่น้อย เมื่อในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มีการรัฐประหารอีกครั้ง คุณบิ๊กบั๊กถูกเรียกเข้าไปปรับทัศนคติ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณบิ๊กบั๊กจะละทิ้งอุดมการณ์ แต่ยังคงออกมาแล้วยืนหยัดที่จะต่อสู้ร่วมกับเพื่อนอุดมการณ์มาอย่างต่อเนื่อง การเคลื่อนไหวของคุณบิ๊กบัฟก็ใช้ชื่อในเฟซบุ๊กว่าบิ๊กบัฟคนเดิมเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเคลื่อนไหวเพราะว่าในระยะหลังในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คุณบิ๊กบัฟได้เข้ารับการรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งที่กระเพาะอาหารอย่างต่อเนื่องแต่ว่าการเจ็บป่วยทางร่างกายไม่สามารถลดทอนอุดมการณ์ได้คุณบิ๊กบัฟยังคงต่อสู้เท่าที่ตัวเองจะสามารถทำได้ยังคงทำหน้าที่เป็นพี่ใหญ่ของขบวนการที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลคอยให้กำลังใจแก่น้องๆนักต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ คุณบิ๊กบัฟไม่เคยร้องขอไม่เคยเรียกร้อง ใดๆจากพี่น้องที่ร่วมขบวนการถึงแม้ว่าในบางเวลาคุณบิ๊กบัฟจะรู้สึกเจ็บปวดจากการป่วยด้วยโรคมะเร็งแต่ก็ยังคงมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะและก็กำลังใจหยิบยื่นมาให้ผู้ที่ไปเยี่ยมเยือนสม่ำเสมอรวมทั้งพี่น้องที่มีการเคลื่อนไหวในขบวนการของภาคประชาชน คุณบิ๊กบัฟเข้าร่วมกิจกรรมขบวนการทางการเมืองครั้งสุดท้ายถือได้ว่าเป็นครั้งสุดท้ายในสนามการเมืองที่มีการเคลื่อนไหวใหญ่ของกลุ่มประชาชนปลดแอกเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถือว่าการเคลื่อนไหวที่ออกสู่ภาคสนามอันนั้นเป็นครั้งสุดท้ายแต่ว่าการต่อสู้ของคุณบิ๊กบัฟนอกจากต่อสู้กับโรคมะเร็งแล้วก็ยังไม่หยุดที่จะต่อสู้ร่วมๆกับน้องๆเยาวชนแล้วก็ผู้รักประชาธิปไตยในกระบวนการที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ในขณะนี้คุณบิ๊กบัฟจึงเหมาะสมที่จะเป็น ทรงคุณค่าที่เรียกตัวเองว่าเสรีชน คุณบิ๊กบัฟ จากพวกเราไป โดยที่เขายังไม่มีโอกาสได้เห็นชัยชนะของประชาชนแต่ว่าพวกเราในฐานะที่เป็นคนรุ่นหลังเป็นเพื่อนเป็นพี่แล้วก็เป็นน้องของคุณบิ๊กบัฟก็ขอทำหน้าที่ขอจัดงานให้กับคุณบิ๊กบัฟอย่างสมเกียรติที่สุดในนามของเสรีชน ในขณะนี้ ที่บิ๊กบัฟจากเราไปแล้วเราก็คงจะรำลึกและนึกถึงแต่อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นแต่เราไม่ได้ยืนไว้อาลัยเรายืนเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของของคุณบิ๊กบัฟที่มีร่วมกับขบวนการของภาคประชาชนอุดมการณ์ยังคงอยู่ณขณะนี้นะคะในระหว่างนี้เราจะไม่รำลึกแต่เราจะนึกถึงวีรกรรมของคุณบิ๊กบัฟด้วยกันด้วยการชูสามนิ้วแล้วร้องเพลงนักสู้ธุลีดินร่วมกันค่ะ